สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับคำทำนายในปี สองพันยี่สิบหก หากจะฟังต่อไปจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณอย่างสูงนะครับ เอาละครับ เนื้อหาในคลิปนี้มาจากช่อง เคร็ก แฮมิลตัน พาร์กเกอร์ โดยชื่อต้นฉบับของคลิปนี้ชื่อว่า สองพันยี่สิบหก World Psychic and Nadi Astrology Prediction ยู เอฟ โอ Disclosure and More ชื่อคลิปนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ เปิดคำทำนายโหราศาสตร์นาดีของโลก ประจำปี สองพันยี่สิบหก การเปิดเผยเรื่องของ ยู เอฟ โอ และอื่นๆ เอาละครับ เรามาฟังเนื้อหากันดีกว่า สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Coffee with Craig อีกครั้ง คลิปที่ผมจัดทำในวันนี้เนื่องในโอกาสปีใหม่ ซึ่งผมได้ทำคลิปนี้ไว้ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า และผมอยากจะขอขยายความเพิ่มเติม เกี่ยวกับคำทำนายบางส่วนของผมสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ด้วย ผมจะสรุปให้ฟังอย่างง่ายๆ ถึงสิ่งที่ตัวเองคิดว่าจะเป็นไปในทิศทางใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันยี่สิบหก นี้ ผมมองว่ามันเป็นปีแห่งความไม่แน่นอน และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ปีนี้จะเป็นปีแห่งการตัดสินชะตา และเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เจ็บปวด ดังนั้นผมขอแบ่งปันแนวความคิดที่มีเกี่ยวกับคำทำนายในปี สองพันยี่สิบหก ให้กับทุกคนได้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Coffee with Craig ครับ ขอบคุณที่มารับชมรายการนะครับ ผมจะขอเจาะลึกในแนวคิดต่างๆ ที่ได้แบ่งปันกับคุณในวันนี้ ซึ่งเป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นจากอินเดียและจีน รวมถึงการทำนายของผมเองด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอเคนะครับ และผมจะขอแบ่งปันแนวคิดเพิ่มเติม เกี่ยวกับปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบหก โดยจะไม่ลงลึกในรายละเอียดมากนัก เหมือนกับในคลิปวิดีโออื่นๆ ที่ยาวกว่าหนึ่งชั่วโมง ที่พูดถึงทุกเรื่อง แต่ผมรู้สึกว่านี่จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างกำลังจะมารวมกัน จากแนวคิดมากมายที่ผมได้แบ่งปันกับคุณในช่องนี้มานานหลายปี มันจะเป็นเหมือนแรงดึงดูดไปสู่อนาคต และผมเริ่มที่จะรู้สึกได้ว่าสิ่งต่างๆจะคลี่คลายไปอย่างไรในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ดังนั้นเราจึงจะมองไปไกลกว่าแค่ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ เอาล่ะในตอนนี้สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรก คุณควรได้รู้ว่าผมได้มีการทำนายเรื่องสำคัญสำคัญไว้หลายเรื่องแล้ว อาทิเช่น การเริ่มต้นของยุคสมัยทรัมป์ หรือที่ผมเคยบอกว่าทรัมป์จะได้รับการเลือกตั้ง แม้กระทั่งในตอนที่ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะได้เป็นประธานาธิบดี หรือมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นประธานาธิบดีได้ ผมได้พูดถึง Brexit ผมพูดถึงความเสื่อมถอยและการล่มสลายของทวีปยุโรป ผมได้พูดถึงปัญหาที่เราจะต้องเผชิญในอนาคต เกี่ยวกับเรื่องของการอพยพและการย้ายถิ่นฐาน ซึ่งเรื่องนี้ย้อนหลังไปนานหลายปีแล้ว เพราะช่องนี้ได้เปิดมานานมากแล้ว และเมื่อไม่นานมานี้เอง ผมได้พูดถึงการเริ่มต้นในสงครามยูเครน และวิธีที่มันจะยืดเยื้อ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องของฉนวนกาซาและการโจมตีอิหร่าน การโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านโดยสหรัฐ ทั้งหมดนั้นกับอีกมากมายได้เกิดขึ้นมาจริงแล้ว เช่น ความพยายามลอบสังหารทรัมป์และอื่นๆอีกมากมาย มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งผมได้นำเสนอไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ สำหรับผู้ที่มาชมช่องผมใหม่ๆ คงจะรู้ว่าผมนั้นให้ความสนใจในสิ่งที่เรียกว่านาดี สิ่งนี้อยู่ในประเทศอินเดีย มันคือรูปแบบของการทำนายดวงชะตาจากใบไม้โบราณ หรือใบลาน เรียกได้ว่าเป็นคำพยากรณ์ที่ถูกเขียนไว้ตั้งแต่เมื่อ ห้าพัน ปีก่อนแล้ว พวกเขาเชื่อว่าการเขียนบนใบไม้จะสามารถสืบทอดกันไปได้หลายศตวรรษ เพื่อให้เราได้รับข้อมูลในยุคปัจจุบัน และตอนนี้คำพยากรณ์เหล่านั้นกำลังถูกเปิดเผยออกมา และผมอยากจะแบ่งปันคำพยากรณ์บางส่วนที่ดูเหมือนจะสอดคล้องกับสิ่งที่ผมได้ทำนายเอาไว้ และดูเหมือนจะเป็นข้อบ่งชี้ว่า ปี สองพันยี่สิบหก นี้ไม่ใช่ปีที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้น แต่เป็นปีแห่งการเริ่มต้นในการมองเห็นอนาคตของมนุษยชาติได้อย่างชัดเจนมากขึ้น และนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับช่วงเวลานี้ มันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับหลายสิ่งหลายอย่าง มันคือการเปลี่ยนแปลง เรามี เอ ไอ และสิ่งต่างๆเหล่านั้นเข้ามา ซึ่งได้ปฏิวัติวิธีที่เรามองโลก โดยสรุปแล้วจากสิ่งที่ผมพูดมาตลอดหลายปี ในการทำนายล่าสุดนั้น ที่ได้บอกไปว่ารู้สึกว่าจะเกิดการปฏิวัติในอิหร่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมพูดมานานแล้ว มันเกี่ยวข้องกับการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิสราเอล อาจจะมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นมาอีก ผมรู้สึกว่าอาจจะมีการลุกฮือขึ้นในอิหร่าน ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ใหญ่ๆ จริงๆนะครับ ผมได้พูดมานานแล้ว จะมีบางอย่างเป็นตัวจุดชนวนสงคราม โดยอาจเป็นการปะทะกันโดยบังเอิญ ไม่ว่าจะเป็นการปะทะกันทางอากาศ หรืออุบัติเหตุทางเรือดำน้ำ เช่น เรือดำน้ำสองลำชนกัน หรืออะไรทำนองนั้น นี่จะเป็นตัวจุดชนวนที่ยากลำบากและเต็มไปด้วยสงคราม ซึ่งผมมองว่าเป็นสงครามแย่งชิงไต้หวัน ที่ซึ่งญี่ปุ่นจะถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าคุณได้ดูคำทำนายก่อนหน้านี้ ผมพูดเรื่องนี้บ่อยมาก และนี่จะเป็นช่วงเวลาที่หายนะมากยิ่งขึ้นสำหรับประเทศจีนด้วย เพราะจะเกิดสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในประเทศจีน ผมพูดถึงเหตุการณ์ร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย อาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มก๊าซบางชนิด สำหรับคุณที่เคยอ่านหนังสือของผม Messages from the Universe ในส่วนภาคผนวก ผมได้พูดถึงเรื่องที่ได้รับแจ้งตอนที่ไปอินเดีย เกี่ยวกับกลุ่มก๊าซเหล่านี้ ซึ่งผมได้เตือนให้โลกรู้แล้ว ตอนนี้อาจจะเป็นอะไรบางอย่างเช่น การระเบิดของภูเขาไฟ หรืออาจจะเป็นเรื่องทางอุตสาหกรรม หรืออะไรก็ตาม แต่มันให้ความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่อยู่ใต้น้ำและเป็นภูเขาไฟ แต่คนอื่นๆก็พูดถึงความเป็นไปได้นี้เช่นเดียวกัน และมันก็อาจจะเป็นการทดลองอาวุธลับๆที่เกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาก็เป็นได้ มีบางอย่างได้สร้างกลุ่มก๊าซนี้ขึ้น และผมรู้สึกว่ากลุ่มก๊าซนั้นเชื่อมโยงกับตะวันออก และนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกลไกการถูกกระตุ้น ที่เราจะได้เห็นอันจะก่อให้เกิดปัญหามากมาย ที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศจีน ไม่ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในปีนี้หรือไม่ ผมคิดว่าเราจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้ นี่คือคำทำนายหลักๆ ที่ผมได้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์บนโลก และการกำหนดกรอบเวลาก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากจริงๆ นอกจากนี้ผมยังได้พูดถึงการโจมตีทางไซเบอร์ครั้งใหญ่ ที่จะก่อความวุ่นวายไปทั่วโลก จะเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีน และเมื่อเศรษฐกิจล่มสลาย ความวุ่นวายก็จะนำไปสู่การล่มสลายของสีเจิ้นผิง และพรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วย ผมได้พูดถึงความสำคัญของเรื่องนี้ว่ามันจะส่งผลกระทบต่อโลกอย่างไร และเรื่องนี้จะทำให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมา เป็นการปรับปรุงโครงสร้างและรูปแบบการปกครองของประเทศจีน และมันจะกลายเป็นเหมือนหลายประเทศที่รวมตัวกันเป็นอำนาจที่ดีขึ้น โดยมีประชาธิปไตยที่เข้มแข็งขึ้น และจะมีความโดดเด่นมากขึ้น ในรูปแบบที่คล้ายกับยุโรปที่มีการค้าขายโดยไม่มีพรมแดนปิด แต่แล้วจะเกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจขึ้น และผมรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เราอาจจะได้เห็นในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่ในแบบเต็มรูปแบบนะครับ แต่เป็นการที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้ในอีกหลายปีข้างหน้า จนถึงปี สองพันสามสิบ ที่ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอีกจุดหนึ่ง ดังนั้น ปีนี้จะเป็นปีแห่งการชำระบัญชี เมื่อความเท็จมากมายจะถูกเปิดโปง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันยี่สิบหก จะมีคดีความมากมาย มีการเปิดเผยความลับมากมาย เราได้เห็นมาแล้วว่าปี สองพันยี่สิบห้า นั้นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ เราเห็นได้จากกรณีของแฟ้มข้อมูล เอปสไตน์ และเรื่องอื่นๆด้วย ดังนั้นจะมีเรื่องน่าสนใจเพิ่มเติมเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของคำทำนายนาดี เพราะเพื่อนของผมเวนิต้าพานเด ซึ่งจะมาออกรายการอีกครั้งในเร็วๆนี้ เธอเองก็มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนาดีอย่างลึกซึ้ง และกำลังเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ ผมเองก็กำลังจะเขียนอนาคตของโลกจากมุมมองของตัวเองด้วย ซึ่งจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่พวกเรากำลังอยู่นี้ นาดีได้ทำการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมมาเล็กน้อย เพราะเวนิต้าสามารถเข้าถึงผู้พยากรณ์นาดีที่น่าเชื่อถือมากมายหลายคน พวกเขาทำนายดวงชะตาให้กับบุคคลทางการเมือง ผู้ที่มีชื่อเสียง ซึ่งผมจะไม่ขอเอ่ยชื่อในที่นี้ การพยากรณ์จากนาดีได้รับการยอมรับอย่างจริงจัง และผู้นำระดับโลกบางท่าน และผู้พยากรณ์นาดีเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือมาก พวกเขาเป็นหนึ่งในตระกูลนาดีที่เก่าแก่และดั้งเดิมที่สุด สำหรับพวกคุณที่ยังไม่คุ้นเคยกับแนวคิดการพยากรณ์นาดี อาจจะยากที่จะอธิบายเรื่องนี้ให้เข้าใจง่ายๆ เพราะมันถูกเขียนขึ้นบนใบลานที่เป็นใบไม้โบราณอายุ ห้าพัน ปีหรือมากกว่านั้น มันถูกเขียนโดยฤาษีโบราณผู้มองเห็นอนาคต ไม่เพียงแค่ของโลก แต่ยังมองเห็นอนาคตของปัจเจกบุคคลอีกด้วย และเราได้ค้นพบข้อมูลเกี่ยวกับธรรมชาติของโลก ภายในใบไม้ของบุคคลที่ปรึกษาดวงชะตาของนาดี ดังนั้นจึงมีพวกเราจำนวนหนึ่งที่ได้รับการคัดเลือกจากนาดี เพื่อให้เป็นกระบอกเสียงของการทำนายบางอย่างที่อยู่ในนั้น ตอนนี้ผมอยากจะขอแบ่งปันคำทำนายบางอย่าง ซึ่งมีอยู่สองเรื่องด้วยกัน ต้องขอโทษนะครับ ผมอาจจะเรียบเรียงคำพูดในครั้งนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะนี่คือการด้นสดไม่ได้เป็นการพูดตามสคริปต์ สองส่วนที่ว่านั้น เธอได้พบกับผู้อ่านนาดีสี่คน รวมถึงใบไม้แต่ละใบที่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตของแต่ละคนได้ ภายในใบไม้เหล่านี้มีข้อความส่วนตัวเกี่ยวกับชีวิตของเรา มันบอกอนาคตผมได้ ใครก็ตามที่ปรึกษาเรื่องนี้ เราสามารถบอกอนาคตของคุณได้อย่างแม่นยำที่สุด โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเรียงนามหรืออะไรก็ตาม แต่ก็ยังมีอีกระบบหนึ่งภายในนาดี ซึ่งคุณสามารถถามคำถามกับนาดีได้ นี่เป็นสิ่งที่ถูกใช้บ่อยๆ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับชีวิตของบุคคลคนหนึ่ง เช่น เรื่องทางกฎหมาย ปัญหาทางการแพทย์ หรือเรื่องอื่นที่มีคำถามเฉพาะเจาะจง ที่จำต้องถาม และวิธีการแก้ไข และเรายังใช้มันเพื่อถามคำถามเกี่ยวกับอนาคตของโลกด้วย ดังนั้น นาดีจึงมีหลายวิธีเพื่อการทำงาน เอาล่ะ ผมใช้วิธีการตรวจสอบหลายอย่างเพื่อยืนยันความเหมือนกันของข้อมูล ต่อไปนี้คือคำพยากรณ์แรก โลกจะประสบกับความหายนะทางภัยธรรมชาติ สงคราม อาวุธยุทโธปกรณ์ ภัยพิบัติ ภัยแล้ง โรคระบาดและอีกหลายๆด้าน ในนามของศาสนา การเหยียดเชื้อชาติ และชาตินิยมที่คับแคบ อาจก่อให้เกิดการจลาจลในหลายส่วนของโลก ผู้คนจะละทิ้งความสามัคคีและเริ่มเข่นฆ่ากันอย่างโหดเหี้ยม โดยอ้างว่าพวกเขากำลังต่อสู้และล้มตายเพื่อประชาชน ในปีหน้าหลังจากวันที่ สิบห้า มกราคม การก่อการร้ายทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงอาจสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อโลก บริการการสื่อสารที่เคยเป็นสิ่งสร้างสรรค์จะกลายเป็นสิ่งที่ทำลายล้างและเป็นพิษ การทูตด้านน้ำมันจะคุกคามโลก และสงครามเพื่อการตลาดและผลิตภัณฑ์อาวุธจะเกิดขึ้นในหลายส่วนของโลก เพื่อลดปัญหาเหล่านั้น ผู้ที่มีจิตใจดีงาม อย่างเช่นเวนิต้าผู้นี้จะสวดมนต์และทำพิธีบูชาต่างๆ ในศาลเจ้าหรือสถานที่ที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว เอาละครับ ใช่แล้วครับ โลกจะประสบกับหายนะเนื่องจากภัยธรรมชาติ สงคราม อาวุธยุทโธปกรณ์ ภัยแล้ง โรคระบาด และอีกหลายแบบในนามของศาสนา มีการเหยียดเชื้อชาติและลัทธิชาตินิยม อาจก่อให้เกิดความโกลาหลในหลายส่วนทั่วโลก แน่นอนว่านั่นเป็นหนึ่งในข้อกังวลหลักๆ และผมจะพูดคุยเรื่องนี้กับเวนิต้าในรายละเอียดเพิ่มเติมในภายหลัง แต่แน่นอนว่านี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญ การจลาจลที่ก่อกวนชุมชน ความไม่สงบทางสังคมในระดับที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน โดยเฉพาะในโลกตะวันตก ผมหมายถึงมันเป็นพลังแห่งการปฏิวัติที่เกิดขึ้น เมื่อคุณได้ดูช่องต่างๆของคนที่ไปสังเกตการณ์ พวกเขาเรียกตัวเองว่าผู้ตรวจสอบ และพวกเขาติดตามดูว่าผู้อพยพกำลังทำอะไรอยู่ หรือพยายามดักฟังในมัสยิดและที่อื่นๆ แน่นอนว่าจะมีปัญหาที่ร้ายแรงมากมาย ในนามของศาสนา การเหยียดเชื้อชาติ และลัทธิชาตินิยมอันคับแคบ ที่อาจนำไปสู่การจลาจลได้ ผมหมายถึง นี่เป็นสิ่งที่ผมได้พูดมานานมากแล้ว ก่อนที่เราจะมีผู้อพยพจำนวนมากจากทวีปแอฟริกา และตะวันออกกลางเสียอีก ผมพูดไปแล้วว่าจะเกิดการอพยพเพิ่มขึ้นอย่างมาก ผมบอกว่ามันจะพุ่งขึ้นจากส่วนลึกของทวีปยุโรป และเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็มีคนพูดเพิ่มเติมว่าน่าจะถึงจุดสูงสุดไปแล้ว อนาคตของโลกในเรื่องนี้กำลังเป็นที่พูดถึงในช่วงระหว่างตอนนี้จนถึงปี สองพันสามสิบ ที่เราคิดกันอยู่ แต่ก็มีคำใบ้บางอย่างที่บอกว่าจุดเปลี่ยนจะมาถึงเมื่อไหร่ คำว่ากลุ่มคนที่ออกจากกลุ่มพันธมิตร ที่เริ่มมีการฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยม โดยอ้างว่าพวกเขากำลังต่อสู้ และล้มตายเพื่อประชาชน ในช่วงปี สองพันยี่สิบหก หลังวันที่ สิบห้า มกราคม ที่จุดเปลี่ยนดังกล่าว ว่ากันว่าจะมีการก่อการร้ายทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูง ผมเคยพูดไว้ว่าประมาณเดือนกุมภาพันธ์ จะมีช่วงเวลาที่เกิดปัญหาใหญ่เกี่ยวกับ เอ ไอ และการโจมตีทางไซเบอร์ครั้งใหญ่ และเราอาจจะได้เห็นปัญหาทางเศรษฐกิจที่ร้ายแรงในช่วงเวลานั้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะมีการชี้ไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นจุดเปลี่ยนของปี สองพันยี่สิบหก คือวันที่ สิบห้า มกราคม แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆในวันนี้ แต่วันนี้เป็นเพียงแค่จุดเปลี่ยน นั่นคือตอนที่โลกได้เคลื่อนที่ ในลักษณะที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เกี่ยวกับรูปแบบของการก่อการร้ายบางอย่าง ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นการโจมตีโดยเจตนาบางอย่าง เป็นการโจมตีทางไซเบอร์ ซึ่งบ่อยครั้งผมเองก็สำรองข้อมูลคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ไว้ในฮาร์ดไดรฟ์ที่แยกต่างหาก ผมขอแนะนำให้ทุกคนทำตามแบบนั้นด้วย เพราะหากมีข้อผิดพลาดใดๆ หรือถูกแฮ็กข้อมูล คุณก็จะยังมีข้อมูลสำรองเอาไว้ในที่ปลอดภัย แต่สมมุติว่าในกรณีนี้มันได้ชี้ไปยังปัญหาระดับใหญ่เช่น ระบบ Cloud Computing อาจได้รับผลกระทบอย่างหนัก ดังนั้นทุกคนควรสำรองข้อมูลไว้นะครับ และเรื่องของบริการสื่อสารที่เคยเป็นสิ่งสร้างสรรค์กลับจะกลายเป็นอันตรายและเป็นพิษ ตอนนี้บริการการสื่อสาร ผมหมายถึง เอ ไอ มันกำลังทำงานผิดพลาดอยู่หรือเปล่า เพราะสงครามครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นบนอินเทอร์เน็ตจริงๆ หมายถึงมีการต่อสู้เพื่อแย่งชิงข้อมูล อย่างการโจมตีระบบคลาวด์ สมมติว่าคุณสามารถเข้าไปและบุกรุกได้ คุณสามารถทำให้ดาวเทียมทั้งหมดตกได้ คุณสามารถทำให้ระบบไฟฟ้าทั้งหมดดับลง คุณสามารถทำลายทุกรายการ แม้แต่รายการ Coffee with Greg ที่ผมทำอยู่ ทุกอย่างล้วนเป็นไปได้ ดังนั้นนี่จึงเป็นแนวคิดที่มีความน่าเป็นห่วงมาก แต่ดูเหมือนว่ามันกำลังชี้ไปที่จุดเปลี่ยนในห้วงเวลานี้ หมายถึงในประเทศจีนเองนั้น พวกเขาก็มองว่าช่วงเวลาข้างหน้านี้ค่อนข้างอันตรายเช่นเดียวกัน ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย จนกระทั่งเริ่มต้นค้นหาข้อมูลนี้ ว่าในประเทศจีนนั้น พวกเขาพูดว่าปีที่จะมาถึงเป็นปีแห่งจุดเปลี่ยนเทศกาลตรุษจีน ซึ่งตรงกับเดือนกุมภาพันธ์ เป็นปีม้าแดงและปีแพะแดง ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายครั้งใหญ่ มันเป็นช่วงเวลาที่คล้ายกับตอนที่การปฏิวัติของประเทศจีนเกิดขึ้น และอาจบ่งชี้ถึงช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในจีน นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่เหตุการณ์อย่างไต้หวัน อาจจุดชนวนให้เกิดการปฏิวัติครั้งที่สองในจีนขึ้นมาได้ และชาวจีนอาจคิดแบบนี้ เพราะพวกเขาเป็นคนที่เชื่อในโชคลางมากๆ คนจีนทุกคนที่ผมได้เจอ มักจะสวมเสื้อผ้าสีแดง สีเขียว หรืออะไรทำนองนั้น เพื่อความเป็นสิริมงคล คุณลองไปดูที่ร้านอาหารจีนทั่วๆไปสิ คุณเข้าไปข้างใน แล้วคุณก็จะเห็นต้นไม้เงิน แล้วก็มีแมวตัวเล็กๆที่กวักมืออยู่ นี่จะนำพาความมั่งคั่งมาให้ คุณรู้ไหม มันเป็นธรรมชาติของพวกเขา แต่สิ่งนี้อาจอยู่ในจิตสำนึกของชาวจีนที่คิดว่า นี่เป็นช่วงเวลาที่ไม่ดี สิ่งนี้อาจไปกระตุ้นบางอย่างในประเทศจีน ในสถานที่ที่มีความไม่สงบมากมาย เช่นเดียวกับกรณีของฮ่องกงและส่วนอื่นๆของจีน และผมได้เคยพูดไปแล้วว่าสีเจิ้นผิงนั้นไม่สบายอยู่ และทางการจีนก็รู้ในเรื่องนี้ ผู้คนกำลังรอคอยจังหวะที่เขาจะไป เพื่อที่จะได้เข้าไปแทรกแซง ผมหมายถึงการพูดคุยทั้งหมดในเรื่องที่เขาคุยกับปูติน เกี่ยวกับการปลูกถ่ายหัวใจ และการปลูกถ่ายอวัยวะต่างๆอะไรทำนองนั้น ดังนั้นนี่จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก ซึ่งผมคิดว่าอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้รับสิ่งนี้ และทำไมชาวจีนถึงรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีเลย ด้วยแนวคิดเรื่องของม้าแดง และในนั้นยังบอกอีกว่าจะมีคนที่จิตใจดีบางคน จะเข้ามาช่วยลดทอนปัญหาดังกล่าวได้ ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะมันสำคัญเสมอที่จะต้องจดจำไว้ว่า จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ที่จะเริ่มต้นชีวิตของคุณ หรือโลก โดยคิดกันว่าทุกอย่างจะพังทลายลง หรือมันพังทลายไปหมดแล้ว ไม่ใช่อะไรแบบนั้นเลย เพราะเรามีสิ่งอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่ง ที่เรียกว่าเจตจำนงเสรี ซึ่งหมายความว่าเราสามารถทำการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้ และหากมีอะไรเกิดขึ้น เราสามารถลดทอนผลกระทบด้านลบให้น้อยลงที่สุดได้ สิ่งต่างๆยังคงต้องเกิดขึ้น แต่เราก็สามารถลดผลกระทบด้านลบลงได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการอ่านแบบนาดี หากคุณได้รับการอ่านแบบนาดีเป็นการส่วนตัว คุณจะได้รับวิธีการแก้ไขและจำกัดผลกระทบด้านลบได้ แม้ว่ามันจะเกิดขึ้น แต่ก็จะเกิดในแบบที่ไม่รุนแรง คุณรู้ไหม มันจะไม่ใช่โรคร้ายแรงที่คุกคามชีวิต แต่อาจจะเป็นเพียงแค่อาการระคายเคือง อะไรทำนองนั้น ในหลายๆระดับ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงว่าพวกเราหลายคนจะมีการทำพิธีกรรมต่างๆ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ผมจะช่วยเหลือผ่านช่องนี้ด้วย หากได้มีการทำพิธีกรรมเกิดขึ้น หรือเราอาจจะจัดขึ้นเองเลยด้วยซ้ำ เอาละครับ ต่อไปจะเป็นคำทำนายที่สองที่มาจากอีกหนึ่งผู้พยากรณ์ คำทำนายที่ว่านั้นได้แก่ มีสิ่งมีชีวิตและมนุษย์ต่างดาวจำนวนมากที่เดินทางมาและจากไป เนื่องจากพวกเขามีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามาก การเคลื่อนที่ของพวกเขาจึงไม่สามารถตรวจจับได้ทันทีด้วยเทคโนโลยีที่มนุษย์บนโลกได้พัฒนาขึ้น ดาวเทียมที่โคจรอยู่เหนือโลกไม่สามารถจับภาพและติดตามการเคลื่อนที่ของพวกเขาบนโลกได้ พวกเขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเทียบเท่าความเร็วแสง และเทคโนโลยีของโลกยังล้าหลังเกินกว่าจะเข้าใจว่ามนุษย์ต่างดาวคือใคร ไม่มีรัฐบาลใดที่จะยอมรับและประกาศความจริงนี้ เพราะพวกเขากลัวและอับอายอย่างยิ่ง ผู้คนบนโลกไม่สามารถใช้เทคโนโลยีของพวกเขาได้ เพราะพวกเขาพัฒนาไปไกลมากๆแล้ว และแม้แต่เทคโนโลยีเพียงแค่เล็กน้อยของพวกเขาก็ไม่เคยถูกเปิดเผยออกมา โอเคครับคำทำนายนี้ได้พาเราไปสู่อีกมิติหนึ่งเลย คุณรู้ไหมครับ หมายถึงผมมักจะมีการคาดการณ์ที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ทางอุตสาหกรรม การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของบริษัท การแตกแยกทางสังคมที่รุนแรงขึ้น กิจกรรมของภูเขาไฟที่จะกระตุ้นให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ งานศพของราชวงศ์และความเสียหาย และการล่มสลายของสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของจีน การเชื่อมโยงข้อมูล และวิธีการที่เงินทุนของจีนไหลเข้าสู่ตะวันตก เพื่อทำลายองค์กรของตะวันตก นั่นก็เป็นเกือบทั้งหมดแล้ว แต่ผมไม่เคยพูดถึง ยู เอฟ โอ กับคุณเลย จริงๆแล้วไม่เคยเลยแม้สักครั้ง ในการพยากรณ์ของนาดี เป็นสิ่งที่หายากมาก และไม่ค่อยปรากฏบ่อยนักที่ได้มีการพูดถึงสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่น แต่เรื่องนี้เคยปรากฏในนาดีของใครบางคน เพื่อนของผมคิมโซลก็เคยเจอนาดี ที่พูดถึงสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงอื่น และสิ่งมีชีวิตในจักรวาล ซึ่งเขาเสียชีวิตไปแล้วอย่างน่าเศร้า ผมหมายถึงนาดีเหล่านี้ถูกเขียนขึ้นมาหลายพันปีที่แล้ว ในยุคสมัยที่ผู้คนยังไม่รู้จักแนวคิดที่ว่าดาวเคราะห์คืออะไร หรืออาจมีดาวเคราะห์ดวงอื่นที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วย เรื่องนี้น่าสนใจมาก ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมจะต้องพูดคุยกับเวนิต้าและคนอื่นๆ โดยพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่รับรู้ความเป็นไปได้ที่กำลังเกิดขึ้น แต่จากวิธีการเขียนแบบนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นไปได้ไหม ที่พวกเขาได้มีการเจาะเข้าเทคโนโลยีของเรา เป็นไปได้ไหมว่า ตอนนี้เรามี เอ ไอ ที่มันอาจถูกยึดครองไปโดยสิ่งมีชีวิตบางอย่างจากที่อื่นหรือเปล่า เพราะไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นมิตรหรือว่าเป็นอันตรายกันแน่ เพราะดูเหมือนจะมีนัยยะบางอย่างที่บ่งบอกว่าเขาอาจจะเป็นอันตรายได้ใช่ไหม พวกเขาเคลื่อนที่เทียบเท่าความเร็วแสง และเทคโนโลยีของโลกก็ยังเล็กเกินกว่าจะเข้าใจว่ามนุษย์ต่างดาวคือใคร เรายังไม่เข้าใจเลยว่าพวกเขาเป็นใคร นี่อาจเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ที่เริ่มมีการตระหนักรู้ในตัวเองหรือเปล่า ซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่เราไม่เข้าใจว่าพวกเขาเป็นใคร และยังบอกว่าไม่มีรัฐบาลใดที่จะยอมรับและประกาศความจริงนี้ เพราะพวกเขากลัวและอับอายมาก อีกทั้งผู้คนบนโลกก็ไม่สามารถ เพราะมันล้ำหน้ามาก และแม้แต่เทคโนโลยีบางอย่าง พวกเขาก็ไม่เคยเปิดเผย ข้อความเหล่านี้อาจจะเขียนได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่เคสได้เขียนไว้แบบนั้นจริงๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พวกคุณคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ ผมอยากได้ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันมีอะไรที่ซุกซ่อนอยู่ในตำราของอินเดียโบราณหรือเปล่า ในตำราได้มีการกล่าวถึงชาวนาค ซึ่งเป็นชนเผ่าผู้มีลักษณะคล้ายงู อีกทั้งยังมีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเมื่อหลายศตวรรษที่ผ่านมา ได้มีการติดต่อกับเผ่าพันธุ์อื่นที่มีลักษณะคล้ายงู และพวกเขาก็เป็นผู้ที่นำความรู้มาให้ ลองคิดดูนะครับ เรามีเรื่องของงูในสวนเอเดน เรื่องราวที่ย้อนกลับไปหลายศตวรรษ งูเป็นสัญลักษณ์ที่นำพาความรู้มาให้ เรากินแอปเปิลแห่งความรู้ จนมันเป็นเหมือนการสิ้นสุดความไร้เดียงสาของเรา และการมาถึงของความรู้ มันก็เป็นสัญลักษณ์ในหลายๆระดับ เพราะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น หากว่าคุณลองมองไปในตำนานของอเมริกาใต้ คุณจะเห็นเรื่องงูตลอดประวัติศาสตร์ และโดยเฉพาะเรื่องนาคในประเทศอินเดีย ที่พวกเขาเป็นผู้นำพาความรู้มาให้ ตามประเพณีของอินเดียนั้น บางส่วนดูเหมือนจะเล่าว่า ได้มีสงครามเกิดขึ้น เรากลายเป็นพลังงานด้านลบ เราได้ทำการแย่งชิงความรู้และนำมันมาใช้ เพื่อต่อต้านผู้คนที่นำพาความรู้มาให้แก่เรา เรากลายเป็นพลังงานที่เสื่อมทราม ความรู้ที่ได้รับมานั้นเสื่อมทรามลง และเราใช้มันอย่างผิดๆ ลองดูเรื่องที่เราทำสงครามกันสิ และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหม ดังนั้นจึงมีแนวคิดที่น่าสนใจบางอย่าง และผมคิดว่าอยากจะเก็บเรื่องนั้นไว้พูดคุยกันในโอกาสต่อๆไป ถ้าเช่นนั้นผมขอฝากความคิดเห็นที่น่าสนใจสุดท้าย ไว้คุณขบคิดกันนะครับ ปี สองพันยี่สิบหก นี้จะเป็นปีที่สิ่งต่างๆจะถูกเปิดเผยออกมาหรือเปล่า ผมหมายถึงอีกความคิดหนึ่งก็คือ ผู้ทำนายบาบาวันกา ผมเชื่อว่าข้อมูลหลายอย่างของเธอได้ถูกบิดเบือน ผสมปนเป และเพิ่มเติมข้อมูลจนยากที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่บางแหล่งข่าวบอกว่า เธอเคยกล่าวไว้ในช่วงเวลานี้จะมีการเปิดเผยเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ และสิ่งต่างๆ ดังนั้นนี่อาจจะเป็นปีที่เราจะได้รับข้อมูลทั้งหมดหรือไม่ มันจะเกิดขึ้นในปีนี้หรือเปล่า และมันบอกว่าคุณเองก็ไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใคร ผมหมายถึง ผมมักจะคิดถึงเรื่องแบบนี้ โดยตั้งข้อสังเกตว่าในตำนานโบราณทั้งหมด เราทุกคนต่างก็มีเทพเจ้ากันหมด แล้วเทพเจ้าเหล่านั้นไปอยู่ที่ไหน พวกเขาเป็นใคร และส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะเกิดขึ้นจากเรื่องนี้ก็คือ การกลับมาของฤาษี ฤาษีพวกนี้เป็นใคร พวกเขาจะเป็นผู้ที่มีวิวัฒนาการระดับสูงหรือไม่ เหมือนอย่างที่เราเห็นในอวตารบางองค์ที่ลงมายังโลกเช่น พระกฤษณะ หรือไสบาบา ถ้าคุณยอมรับ หรือพระพุทธเจ้า หรือรามกฤษณะ เป็นต้น และในโลกตะวันตกก็เช่นเดียวกัน พระเยซูอาจเป็นอวตารอีกองค์หนึ่ง พวกเขาเหล่านั้นคือสิ่งมีชีวิตผู้ยิ่งใหญ่ที่มามีรูปร่างเป็นมนุษย์หรือไม่ และพวกเขาเป็นชาวโลกจริงหรือไม่ เอาละครับ เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันในภายหลัง หวังว่าคุณคงจะสนุกนะครับ ขอบคุณที่ร่วมรับฟังในวันนี้ แล้วค่อยพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบ แล้วมาเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ